คุณผู้ชมคะ ไปตลาดมาแต่เช้าเลย วันนี้กับข้าวซื้อนะจ๊ะ ไม่ได้ทำ เดี๋ยวมาดูนะว่ามีอะไรบ้าง แกงจ้ะ น้ำพริกมะขาม นี่ หน่อไม้ น้ำพริกใส่คู่เลยนะ ไก่ทอด แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ ปลาตองค่ะ ใส่ไปด้วยกันได้เลย นี่ แกงหอยขม ในส่วนของขนมนะคะ ใส่ไส้ สังขยา ก็มีนี่ด้วยค่ะ ขนมต้ม ผลไม้จ้า พุทราจีนแล้วก็จะมีลูกไหนนะคะ จัดลงสำรับเลยนะจ๊ะ อืม กับข้าวเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ทั้งวันเลยนะคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วค่ะ กับข้าวของเรา ทานข้าวเสร็จก็จะมีผลไม้ของหวานอีกนะคะ คุณผู้ชม ทั้งครอบครัวนะ แล้วก็มีมีมีต้มเลือดหมูนะคะ สำรองกักตุนไว้อีก ขนมจีน เอาละค่ะ คุณผู้ชมมาค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะ หลากหลายเลยค่ะวันนี้